วาแบอยู่นี่พี่น้องเไยเนาะโอ้ตัวบ่เบียงเฮ็ดยังอันน่ะฮะคน่อนคลายคนโอ้โดยเอาสบายดีเด้อสบายดีบ่บ่อยอ้าสบายดีเพื่ทุกคนโดยอสาวเต่งน้อยเพิ่นครับเมจอนเพิ่นพี่น้องเไยเนาะอารมณ์ดีแต็มเลยนี่ ก็สุดเพลินกันทุคนกันนี่จะเจมๆเงียบๆเนาะได้ชุดใหม่บ่บ่เพียงได้ชุดใหม่โดยปครับเกดีพี่น้องเลยมังเเทวเพลินย่งงมอยากกันแพลงปันได้พี่น้องเลยเป็นย่างม่ได้เอร่อยเนาะหลังจากกันพี่ว่าทแคมจอร์ก็เป็นเลงนี่คืว่าเพลินซ่องกันไหวอยู่ตลอดดีเด้อเนาะโดยแต่โดยอยากน้องเลงเต้นเป็นก็แม่จอนี่เป็นจังหวะเนาะบ่เพียง ักแน่พ um, uh, uh ี่น้องเอ้ยยกๆนี่ก็ปลาโยโยพี่น้องเอ้ยแน่เอาน้องไอ้เพเต้นนี่บ่ซั่นฮะอแบ่น้องยอมแพ้บ่โอ้กินน้ําอยู่พี่น้องเอ้ยังเพิ่มพลังอยู่เนาะยสงสัยสิเมื่อยเาบ่เียงแม่เ่เด้อพ่น้องจบ่ได้แม่จ้ะบ่น่ไป่พนอนๆันแ่อยู่จ้ะ หากะเห็นบรตูนก็ได้พี่น้องเลยเนาะนี่กคข้างเลขได้มาถ่ายน้องเป็นเต้นดำนี่แหละพี่น้องเลน้อเบิ้งนื้อนอนื้อเน้อเนืเนื้อเอเนืเนื้อเนอเน้อเนรอ้ออเนอเน้อนนน้ออ่เปอนอเ้เนอ นี่ส yes. ุดยอดเป็นนางบ้านเป็นนางแบบเนี่ยนกแฟ็เป็นยังเจ็บคอป่ะเป็นยังไงบัวไวอาการบุรีสูดน้องแรงก็แม่จอดไม่ได้บ้านนี่เนาะเป็นยังไง จักันนี่เนาะพี่น้องไงดอยแห้เป็นปะปนเนาะเอาไวียังไงดอยเจิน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 ม่อ้เฮ็ดกินยังน่ะได้ยังเนาะมันนี่ในหมูโอ้เนาะโอเคพี่น้องไงทั้งแม่จอนเพิ่นกะเจอร์แจกยูเฮ็ดกินแจกที่ว่าได้พรน้ำพรน้ำทำเพลงมาแล้วกันเนาะมามาเพิ่มพลังบ้านนี้ เพิ่มมัเจ้าเชียรยังเจ้าสิขัวสิลาดบ่โดูอ่าครั่วไปตลาดนี่ยังไม่ได้กินข้าวบ่หนิดูยังอยู่อ๋อเพิ่มยังก็ไม่ได้กินอ๋อเปไปชื่อตะมูกนี่นะน้องแดงพี่น้องแดงพี่น้องแดงเพราะว่าเพิ่นเมาเจ้าเมารถบ่อยจอนคือได้ยินว่าเมารถโดูนั่งในบ่ได้บ่อยจอนต้องนั่งใต้น้องแดงได้บ่เก่งอย่างนี้จ้อนเก่งเก่งน้องแดงไปแล้ว้ย วางเจียงหอมร้อนบ่ฉันให้คมณนั t <t ่งนอกคุหมู่แล้วหมูทำไปในนีแต่อยากนั่งนอกโดยมักเอธรรมชาติหัวเบียงโดยโดยโดยเบงนี่นะมักเอธรรมชาติดูแลก่อนเลยนะอือเข้าแต่นั่งมั่นแทะมันยังเจ้าสีดาดกินคือจะเอาแต่นั่งเนาะสิ้นนี้คือหมอใส่น้ำเนยเ่อเองมามักมันอันนี้เนี่เนาะโดยนั่งเงี๊ย

สันญ่อยู่เนาะคนขึ้นคนกล้ามเยอะเลยพี่น้องเลยมาข้อมือว่าบอกยังมาคข้อมือนะมาทางไก่โจรพอมีความชุกเขามาหาทางเพื่อนมีแต่ปอนดำทำเพลงเมนเฮฮาโนกากระมวลดำหน้ากระไว้ทางไก่โจรพอทำประตัวถูกมาบ่ท่านเนาะอยากเหงี้ยเห็นดำหน้าได้เนาะให้สร้างเอ็มพี่สามเต็มก่อนพี่น้องเลยแต่ จะได้เบิ่งเงินคลิปเพิ่นโลกาเต้นไปน้ำนี่ยมัวเพลงกับเพลงงามจำเถ่าเรื่อยๆเปิดในเพิ่นนี่ต่อไปนั่นบ่เมนถ้ารุ่นน้ำกันพี่น้องเอ๊เชิบบาทนี่เบิ่งเนี้ยเบิ่งคนปาดมือเรื่อตัวนี้มันนั่นๆๆๆตัวนี้บกเข้าบกเข้าตัวนี้ยาได้ยาได้จงนิ้วไว้เนี่ยพี่น้องเว้ซอยหมูฉลาดหมูกินข้าวเที่ยงเนาะเมนโดยพี่น้องเอยขึ้นมาตลาดหน้าพ่อจังหวัดประทัดนะนะโมเบี้ย แม่นมาแต่ละหน้าแต่เป็นทั้งเงินสาวลําพอนกับน้องพามีพาเป็นไปตลาดเนาะอ๋อเปซื้อเป็นซื้อกับเก่าเที่ยงบ่เป็นยังจังว่าประยากไปบ่ไปแล้วเจ็บหัวไปแล้วเจ็บหัวมันฮอแหนดบ่เมารถเมารถดชื่ชื้อชื่อชมเลยนเมารถเนี่ยชุ่ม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 เหมือนว่าันเมาเหลาจังเนาะพี่น้อย่างไรลงไปแล้วมันจะไปหัวสมองไปเอาไปน้ำบาดนี่เอ๊ เมารถอดพี่น้องเลยโดยคำว่าคำได้ไปมากเลเฮ็ดเวียกบูอยากได้บ่แบบเมาแบบยังม่เมาเฮ็ดเวียก่ได้โอ้ก็เลยบูอยากไปแน่โดยเมารถกับเมาเหล่านี่คือกันอยู่บ่โดยคือกันเมนบอเมาเหล่าม้วนนะว่าเมาเหล่าเมนเหล่าใี่ม้วนแล้วเมารถนี่บ่ม้วนเมารถบ่ม้วนอยากเนาะโอ้พี่น้องเลยอยากทำโยกเพิ่นอยู่แล้วน้องพี่น้องเนาะอ่าตั้งเ่อะไปเนาะ พอเบียร์ใครแบ่ดีมาเบียร์ใคแน่เฮาเต้นกุ่มเก่าเออเมาเบียร์บ่ได้อยากย่างบ่มาเบียรก็เฮาไปนั่งอยู่ื่อไปออโดยไงมื้อนี้ได้ทําาได้กินเบียร์กับไปในห้วยจักกอกจักหลจักองจักดนี่คือสิแฮงสิกลัวนี่แห่เนาะให้เต้นนี่เนาะแต่สิม่วนเนาะสิม่วนอพี่น้องเอ้ยเอาเยอะๆโปรดจักเจลาจังเนาะยังบ่ทันแล้วอยู่เนาะ น้องตูดจะกินบีบบอไปย่างหมดอ่ะเออไปไปให้เม็ซอยเลยหนพี่น้องไงนี่ก็กัเข้าเที่ยงแม่จอนเพิ่นเนาะทางน้องแรงเพิ่นกับด่างไฟกุลกู้กัวอยู่จงไว้เลยนี้เหมือนเด้อย่านได้ใช้อ่อนพอจิตไปใช้สิเพิ่นอยู่ใส่ก็อยู่เทิงบ่อ๋อผักพร พักก่อนย่ำเทียงพี่น้องเไยลำให้ลำนาเนาะใกล้สียแล้วเราบ่ลำนานั่นนะนี่ยสี่ห้ยังสี่ให้กับทางนี้ปุ่นสีพี่สามเดี๋ยวอยุเจ็ดให้พี่น้องเไยตะก้าตะก้าตาตะก้าตาหนึ่งเป็นแปดเนาะบ่บ่อยเดี๋ยวอยุแปดให้โดยพี่น้องเไงได้ลำกูมืออยู่บ่อืเลยพี่น้องเไย ตัวไร่บวเข้าบวคมแท้บ่ชูตัวนั้นบวไร้บ่อจวดจัดจวดจัดดีพี่น้องเไงตอนน่ะหันน้อยแทะเนาะเอาเอายั้มยิ่งใหญ่รยเป็น่ยงกินน้ำกันได้อยู่บ่อว่าสิกินข้าวเที่ยงน้ำเ้มเม่นี่ตั้งประตูนี้ยโมได้กินข้าวเที่ยงคือกันพี่น้องไงโดยทางน้องแดงเพิ่งกระต้มน้ำบ่อน่ะเนาะต่อเกี่ยวการน้ำห้อน่น จูไฟดุกตุนตุนตุนอยู่พี่น้องไงโลจะได้หมูคู่มือนี่จักษได้ฝึกชื่อมาให้บ่เออเลยแบ่งปันกันก็ได้กินกับข้าวเที่ยงเนาะยำแดงนี่กุ้มอยู่บ่นยำแดงหนิได้อยู่บ่เออเลยพี่น้องไงอาฝึกไปฮอตเดแ๋ยวก็จวดจัดจวดจัดเลยเ叻 เนี่ยหนาวหนาว,น,าวนี่ก็จ่วงนัง้นก็ได้กินละ<อ>พี่น้องไงเด็กนยังมาสุดแต่งนอนผ่อนจิดเป็นกัน,นอนพักผ่อนถ่ายกินข้าวเที่ยงไงแล้วพี่น้องไงลำหน้าเมื่อยเนาะยิ้วเข่าแล้วตั้งแม่จอดเปิ้ลกัลโอ้เปิ้ลไปตลาดมาพเปิ้ลเปิ้ลกินเปอ่ากินยังได้ปัจจักได้กินแล้วบอไ่ได้กินบ่ได้กินบอไปปิ้งมะแด่งแมนบ่อ เดี๋ยวทอดเออทอดเอาบ่ได้เฮ็ดแห้งบ่บ่หนยพี่น้องเอ้ทอดน้มันหมูบงดูหลายๆบด้แม่จอโพี่น้องเอ้เนาะทงแม่เพิ่นก็หิวด้บ่อยจน0 0นจักนี่เนาะเที่ยงเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้เนาะ่บ่าย3 0นแล้วพี่น้องก็บ่ติเพิ่นน่ะเนาะ เพิ่งพี่น้องไงบา้านนี่มีปผงอย่างนีเนาะ,ะไม่จอนทำไปนี่จวดจัดจวดจัดอยู่สมุนไพรตกแต่งมาเช่นไงหน้ามันร้อนแล้วไดว้กวนเรารู้ได้บ่บ่อยเราหิวเข่าอยู่ <laughs> แล้วอารมณ์บดีแต่เด้กนะพี่น้องอไงแม่จอดนอะพี่น้องอไงเนาะโมีกระเทียมลงไปเนาะ,ะระดับเลขชิ้นไอขวเนาะงไม่จอดเนาะกระเทียมลงไปแล้วแล้วก็พริกนัวเบาบานนะี่พริกนัวหรือว่าผงชูรสนั่นแหละพี่น้องไงเนาะ ใส่ลายแซ็บลายเด้ตัวนี้เห็นบ่พูนพี่น้องเไยจักบวงจักซ้อนพ่อบ่สำน่ะพ่อใส่ลายแซ็บลายอดีพี่น้องเไยตักใส่ตักใส่สามชีบวงพูเอาเป็นเกลือหรือเป็นน้ำปลาบานนี่เกลือบ่พูพี่น้องหนี่เหแดดบานนี้เด็กมือแต่บานนี้พี่น้องเไยชิได้โลกก้าแรงอยู่บ่เนี่ยดำอยู่บ่นาแดงนี่ ใบดำดอกกาดอกา,กาอ่ากเบิดไปจักตาแล้วนี่เบิดตาหนึ่งแล้วโอย้ต้องแรงก็ได้ไดัมบด่ดัมใบอยู่บ่พี่น้องเไยโอ้มีรถด,ดีพร้อมบานนี่ทั้งทั้งน้ำปลาทั้งเกลือทั้งรถด,ดีเอาแบบครบรสชาติได้บ่เนี่ คักๆๆี่น้องไงจอดจาดเดรีบาทนี่แท้ไผ่ก็คือมิดิมสิบอยู่แท้บาทนี่ไผ่สิมอดเนีน้องแดงเลยเออต้มกาอ๋อมีทานอยู่บ่อต้มกานน้ำห้อนบ่อหนะต้มน้ำห้อนบ่อแหละเนาะกินโน้วันตินอ๋อดวกไอ้ต้มน้ำห้อนแต่กัสิไปส่งโอวันตินบ่อพี่น้องไงเพิ่มพลังแน่หน่อยนึงช่วงลำไห้ลำหน้าโลคก้าคือบ่อไปล้ำอันช่องกกนั่นนะก้านั่นนะ งามช้ำพี affe, right. yeah, we we ่น้องเไยเนาะคือบอไปมาจะไปบอกสีหโบ่คือลายเด้ที่แรกแถวๆนี้ดำหน้าบ่รอบก่อนนั่นแหละหาโตโตได้ดำบในเรื่องเข่าเข่าเข่ามันเฮียเออหน่อยทางบทต่งกุบเรมาโดนเติบเลยพี่น้องเไยกันยากเวียกยากงานนี่แหละแต่ลำให้ลำหน้ากันนี่แหละพี่น้องเไยเนาะ บาได้มาหาตั้งน้องแดงเพื่อนกกอยู่ดีไม่แห้งอยู่ระว่าแหละเนอะพี่น้องเอ๋ลำหน้าแล้วบาทในรอบในเจ้าใส่กับให้กับหน้านาะไม่ได้เห็นหน้าบ่มือนี้นั่นขึ้นเครื่องมือมือนี้ได้ลำโย่เมจอนโง่ไปหน้านึ่ตาเมนมันลำหน้ามุ่งใส่กับหน้าพี่น้องเอ๋ยากเวียกยากงานนี่แหละแกบริคอยได้ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ้ง พ่อป man, ấy, no? ันใดพี ha, <Do it>. <S s ่น้องเอยเนาะกระกาบขอโทษขออภัยน้ำใดๆเด้อพี่น้องเอยเนาะทั้งวัตุนกับสิบรบกวนใ้ให้แม่จอนเพิ่นขวามูอขวายังเกับเข่ากับน้ำเนาะแม่จอนเนาะอ่าสบายดีเด้อเดี๋ยวถ่ายกินได้บัตรนี่ได้แล้วให้กินน้ำอยู่บ่กินน้ำด้วยไล่เพิ่มยาเสบเข่าก็มาเผื่ออยู่เผื่ออยู่บ่โดยอ่าโอเคพี่น้องเอยเนาะ หยอกนัวหัวมวนกันไปพี่น้องเอ้ให้แม่จอนเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้เดี๋ยวมานั่งโอลมกับน้องแดงเพิ่นอีกสักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเอ้อ่าก็ทางโมตุนกับมาโบทบได้เห็นคือคือว่าพ่อนคักแค่ลก้าเนาะโบในลกได้พ่อนได้อยังงคักอยู่บ่อ่ามานั่งอยู่พี่น้องแดะนั่งอยู่พี่จะได้แบบมันแน่นหน่อยหนึ่งจะลมบได้ลมนับน้องเพิ่นล้นเติบพี่น้องเอ้เนาะ มารอบนี้ก็ล่าเรื่งพูดหละมาตั้งแต่นห่องเป็นไข่บ่น้องดะเ<ด>มนได้ช่วงนนเนาะในมาหาทั้งน้องเป็นก็บเป็นไข่เป็นนาวมารอบนี้ก็ล่าเรื่องชดเชยแจ่มใสดีบาดน,นี่ลำไกล้สี่เหลี่ยมแล้วบ่อนาหนะนะยังยังไงาจะให้ เจ็ดหายหรือเก้าหายโอ้แต่ยังเดือบบล้ายเนาะใกล้จะเดือบแล้วสิหายใหญ่กับวิดแล้วลำวิดแล้วิอยูอนี่ยังจะหายน้อยชลวงหายหน้อยบ่โอ้ยหายน้อยแป๊บเดียวสิลำแป๊บเดียวก็เดือบแล้วสิวิตหายใหญ่แล้วก็ซ้ำแล้วเพป็นละพี่น้องเลยมันสิยากนะน้ำใหญ่เนาะเธออ่านไพนี่ได้คนซอยบลไพน์นี่มาดลำซอยนั่ะล่ะ น้องแพ้วน่องเท้าแต่ก็แม่เล้าแต่เล้าโอ้ยง่ายก็คัวของน้องแพ้วเนาะมาลำซอยน้องแดงเปิดมาซอยแล้วจะมือได้อ่ะนะจะมือนี้แหละหากจะมือก็หากะซอยมือนี้บ่โอ้ยแบนี้มีคนมาซอยเนาะจะได้แล้วไวไพี่น้องเไยเพราะว่าทั้งน้องเป็นกับมีน้องแดงแต่ก็แม่จอนเนาะแต่ก็พ่อ เนาะแต่กับกํานองน้องอย่างก้องน้องตูมเมื่อแล้วเมื่อแต่โบอ๋ออยู่ในนึ่งพันกับสามที่คนพี่น้องเลยกับบ่ได้เนาะนั่งละเอ๋อแต่กับพอดีทั้งครอบครัวของน้องเพล่พี่นกองมาดำช่วยเนาะพี่น้องเลยมีหลายคนมันกับไวเลี่ยวไวยังเบื่ออยู่กับนิดหน่อยแม่นบ่ทั้งนี้กับแม่นบ่ล่ะคนพี่น้องเลย สามซี่ให้เรี่ยงกันไปเนาะอืเอาเอาเดี๋เดี๋ยวบุลนก็แล้วจ้่พี่น้องเลยเ,<อ>เป็นกำลังใจให้น้องแดงเด้เอพี่น้องนะเนาะอ่าก็ได้ลกดาลายอยุบบอไปหน,นีิบ่ยังไม่ได้ลกยังไม่ลกบอ<ม><ม>เรือ,เร,อเรือจากาใให้หญ่งกันบ่เลีให้ใหญ่ก็มีแห้งแล้วบัดนเนาะน่าสบายแล้วบัดนี้ประมาณจักมัดนี่ประมาณได้บอสิบปลายมัดกะ สี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเไงตั้งประตูเบิ่งนี่กัราะว่ามันกับบริหญ่เนาะอ่ายาวๆกันมาหน่อยนึงกับถึกใจน้องแดงอยู่หรอกไำหน้าให้น้อยเนี่ยนี่หลับมันหัดคันไว้เนาะเดี๋ยววัมื่อหนึ่งสองสามให้นี่ก็โย่แต่หลายคนมาซอยนี่นี่นี่ตามที่ให้จอมือเดียวจะมาจักเนาะอ่าอ้าสู่ๆน้องละเดี๋ยวก็เลี้ยวตั้งเบากับยากน้ำเวียกกับลำหน้าคือกันบริยามลำหน้ายาก จำได้ยี่บ่หนิบาตูนน่ะอ้ยดีใจเลยพี่น้องเอ๋ยทั้งน้องแดงยิ่งจำบ่าตูนได้โยพี่น้องเอ๋ยเนาะเอาจากนั้นแล้วทั้งบ่าตูนก็จะได้คอตัวราพีและน่องไปก้อนบาดนี้เนาะพี่น้องเอ๋ยมีเวียกไปต่อยู่บาดนี้เนาะจำบายดี้นล่ะเด้อโดยบายบายพี่น้องเอ๋ยเนี่ย